สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวมเหล่าบรรดาคนบันเทิง ที่เราเองนั้นแทบไม่เคยเห็นพวกเขาเหล่านี้ เปิดตัวแฟนเลยสักครั้ง และไม่พูดถึงเรื่องแฟนเลยก็ว่าได้ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวพลังเสียงดีว่าจากแดนใต้อย่างสาวแก้มวิชญานี เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่โสดมาทั้งชีวิต โดยสาวแก้มนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าตนเองยังไม่เคยมีแฟน ปิดกั้นตัวเองจนกลายเป็นคนที่กลัวความรักไปเลย มาต่อกันที่นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างคุณกิ๊กมยุรินทร์ อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เราไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องแฟนของเธอเลย รวมทั้งข่าวคราวและข่าวเฉาก็ไม่มีเลยแม้แต่สักครั้ง ข้ามมาที่ดีเจคนเก่งอย่างดีเจนุ้ยธนวัฒน์ อีกหนึ่งดีเจที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน แต่ดีเจนุ้ยก็ไม่เคยชายตาหรือให้โอกาสตัวเองในเรื่องของความรักเลยสักครั้ง และยังคงครองตัวเป็นโสดมาถึง สามสิบเจ็ด ปี ต่อกันที่พระเอกมาดกวนอย่างหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์ อีกหนึ่งพระเอกที่เราไม่เห็นเขานั้นเปิดตัวแฟนสักที และหนุ่มซันนี่ก็ยังเผยอีกว่าสาเหตุที่ยังไม่มีใครนั้นเพราะเจ้าตัวยังไม่เจอสาวที่ถูกใจนั่นเอง มาที่พระเอกหนุ่มหน้าหนวดสายฮาอย่างหนุ่มบอย ปกรณ์ เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งแต่เข้าวงการมาไม่เคยเปิดตัวว่าคบหากับสาวคนไหนเลย ถัดมาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหน้าตี๋อย่างหนุ่มเจมมา ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะเจอข่าวเมาส์ว่ากำลังซุ่มคบหากับสาวคนไหน เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธอยู่เรื่อยๆ พร้อมยืนยันว่าตัวเองนั้นโสดสนิท ถัดมาที่พระเอกหนุ่มหน้าหล่ออย่างหนุ่มนาย ณภัทร ที่ถึงแม้เจ้าตัวจะมีข่าวกับสาวนอกวงการอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าหนุ่มคนนี้จะเปิดตัวว่าคบหาใครสักที ต่อกันที่พระเอกหนุ่มหน้าโอป้าอย่างหนุ่มเต ตะวัน ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเผยเองว่าชีวิตนี้ยังไม่เคยมีแฟน และไม่เคยมีโมเมนต์อยากมีรูปคู่กับใครเขาเลย ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มหล่อสุดฮอตอย่างหนุ่มสกาย วงศ์รวี เห็นหน้าตาหล่อๆแบบนี้ ครั้งหนึ่งหนุ่มสกายก็เคยออกมาบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลย แถมยังบอกอีกว่าอาจเป็นโรคกลัวการมีแฟนเลยก็ว่าได้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ